สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่ FC ทุกๆคนเนาะวันนี้ออกมานอกสถานที่ทุกคนนี่ อยู่ที่เดินธาตุหลวง กิน <laughs> โอ้ยฟ้าก็ฮ้องอยู่ทุกคน ฝนคือสิตกและแถวบ้านน้องรถค่ะ ตอนนี้พาเด็กๆกินอัน ซื้ออาหารมากินอยู่นี่เนาะ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาหลายหลายทุกคนบ่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศทางประเทศไทยเนาะช่วงนี้เห็นหลายขนาดเลย อยู่ทางหน้าก็คือพระธาตุหลวงเนาะทุกคน มื้อนี้พากันสิกินนี่แล้วแล้วสิพากันออกไปย่างเลาะอยู่แถวเดินหั้นเนาะเป็นบ่อนที่ จุดใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ที่ เขาเจ้ามักมาออกกำลังกายแล้วก็มาย่างลิ้นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็แบบ
คือบอกซื้อเกิบอันรถ
ฮะ
ซื้อเกิบอันนี้น่ะให้น้องนี่น่ะ
เกือบแนวนะฮะ
เจ้ามันมีกี่นะ
เออ
เจ้ามันมีอันนั้นน่ะ
เยอะก่อนแม่ เยอะก่อนยังใส่แล้ว
เจ้ามีรถน่ะ
เยอะก่อน
ก็กี่นั่นน่ะก็กี่รถ
พอดูนี่มาดีนะ
คนมาเที่ยวหลายขนาดเขาเจ้าจะมาเป็นรถทัวร์จ้างรถตู้มาทุกคนจ้างมาแล้วก็มาจอดอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้เขาเจ้าย่างไปถ่ายรูปอยู่ทางพระธาตุหลวงหั่น แล้วก็ปล่อยนกปล่อย กาเนาะ มื้อนี้บ่ได้อันมาถ่ายคลิป พระธาตุหลวงเด้อทุกคนมื้อนี้มานั่งลิ้นเนาะ มานั่งลิ้นอยู่แถวเดินนี่
เอ้ยมูน่าเลย
พอดีมาส่ง น้องลี่อยู่โรงเรียน เวียงจันทน์อันคอลเลจหั่น
ตื่น
แล้วก็พอดีมันใกล้ๆกันก็เลยว่า มานี่ ก็เลยว่ามาซื้ออันนี้กินกับหลานๆอยู่นี่ทาเนาะอีกประมาณ 6:30น้องลี่เลิกโรงเรียนเนาะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้จังได๋สิพา
กินน้ำนะ
พี่ๆ FC ย่างเลาะเบิ่งหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่ๆ FC มาเลาะเบิ่งพระธาตุหลวง ว่าเป็นจังใดละหลังจากที่ ปิดไปโดนโควิด จนแบบ 2-3 ปีบ่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวเนาะ มากับหลานๆ2คน3 คน
ไม่พูด
จับเองแม่สัน มืดทางนี้
เสียงฝนตกเลย
ฝนลงเม็ดเลยเด้เนาะ <laughs> ฝนสิหำหัวคักๆเบิ่ง ช่วงนี้คนก็ยังหลายอยู่ได้ทุกคนเพราะว่ามันนานค่ำ5 โมง5 โมงปลายละ
เอาไปยังบอก
ยังบ่ค่ำคนยังหลายอยู่ มาพี่เด้อ ไป
มาขยะ
แถวนี้แหละ นี่คนยังหลายอยู่ทุกคน ประมาณต้นแรง 3-4 โมง 5 โมง 6 โมง ตะเวนห่มแล้วเขาเจ้าก็มาย่างเลาะดินออกกำลังกายเนาะ
ไม่รู้
คนงามงามทุกคน
ตอนนี้แบบว่ากล่องที่สูงแต่ ไม่ได้เห็นบอกฝ่ายประวัติศาสตร์
คนหลายช่วงนี้ คนมากราบมาไหว้เนาะ
ไก่อุ้ยเขามีป่ายนั่นแต่ก่อนแบบนี้เดี๋ยวบนนั้นมา
เบิ่งเขาเจ้าสิอันสมโภชพระติ
ไม่มีถังขยะเลย
เขาเจ้า
หาถังขยะไม่เจอ
นี่
ทำไงดี
เขาเจ้ามาขายเครื่องเต็มอยู่นี่เนาะ ขายเครื่องขายของ ขายน้ำขายเครื่องเล็กน้อย แบบนักท่องเที่ยวมาเพื่อเพิ่นอยากซื้อเนาะมันอยู่มาไว้ <laughs>
บ่มีถังขยะบ่แถวนี้
เพิ่นเอาไว้สิเด้อ ตอนนี้ฝนใกล้สิตกแล้วทุกคนฟ้าเริ่มมืดแล้วเนาะ บ่ค่อยจะเห็นแบบเหลืองอร่ามเนาะ
มันสิมืดไปแล้ว
มืดปะ บรรยากาศมาย่างออกกำลังกายตอนนี้ทุกคนว่าบรรยากาศดีขนาดทุกคนเบิ่งท้องฟ้า มืดอึมครึมมากเลย
ไกลสิ
โอ้เขาจะปิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่าราคาคนเข้าเท่าใด
เลี้ยว เลี้ยวอันนี้ มาปลดมาจัง
สองทางนี้แล้วเขาจะเห็นไปทุกคนมาเบิ่งราคาเข้าก่อนเขาสิเข้ามื้ออื่น โมนาตัวน้อยบ่เห็นปะ
เห็น
ตอนนี้กาห้างไป6 โมงแต่ว่าเพิ่นปิดเลยเด้อทุกคนนะปิดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งราคาเข้าเนาะว่าเท่าใดเนาะเข้าพระธาตุหลวง อันนี้แม่นอยู่ทางบริเวณนอกเนาะ
ตอนนั้นหัวหน้าเขาคือว่าบ่ได้จ่ายเงินเลย ตอนนั้นหัวหน้าเขาบ่ได้จ่ายเขาฟรี
นี่เพิ่นปิดประตูแล้วทุกคน เฮ้ยไปเย็นนั้นแล้วอย่าไปทำมาพี่มาพี่ นี่เนาะ เพิ่นจะเปิด ทุกๆมื้อ ตอนเช้า8 โมงหา 5 โมงแลงเด้อทุกคนเด้อ ราคาสำหรับผ่านเข้าไปในนี่คนลาวแม่น5,000 กีบสำหรับคนต่างประเทศแม่น30,000 กีบเนาะทุกๆบ่อนจะซ้ำกันเลยทุกๆบ่อนแต่ละแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นจะแบบ มาตรฐานเดียวกันเลยทุกคน ราคานี้เลยเนาะ ประมาณนี้ มื้อนี้มาบ่ได้เข้า เดี๋ยวมื้อหน้ามาจะพาพี่ๆ FC ทุกคนมานะ โอ้ทุกคนมาเจอไอ้จั่วหลายแฮะเพิ่นมาท่องเที่ยวเลยหั่นมาแบบเป็นขบวนการเลยเนาะ
สงสัยมาแข่งกับกู
มา เบิ่งเนาะ แม่นอยู่มาไหม
นี่แบบว่าทายหัวดวงเนาะ
ตั้งแต่โควิดมาทุกคนหาก็เห็นบรรยากาศแบบนี้กลับคืนมาเนาะที่มีแบบ หลายๆคนมาย่างเลาะอยู่แถวเดินธาตุหลวงแบบนี้ แล้วก็มาท่องเที่ยวแบบนี้
มีมา
ตั้งแต่ โควิดมาหาก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็รู้สึกว่า เริ่มกลับมาเข้าโหมดปกติแล้วเนาะหลังจากที่เพิ่นเปิดประเทศมานี้ นะคะ ก็ หากะเริ่มมีนักท่องเที่ยวหลายขึ้นเนาะ ก็โดนๆมาเพิ่นก็จะมาถ่ายรูปมาเฮ็ดบุญอยู่วัดพระธาตุหลวงนี้ แล้วก็เป็นบ่อนเฮ็ดบุญ เป็นบ่อนท่องเที่ยว เป็นบ่อนย่างออกกำลังกาย เป็นบ่อนพักหย่อนใจเนาะทุกคนเนาะ ไปไปไป
เมื่อกี้นี่เขาบอกว่า1 2 1 2
นี่
โอ้โห
คนหลาย
แม่รถเอ้ย
ฮะ เอาทิมไหม เอาทิม หนึ่ง
มีว่าซื้อกินแล้วมันตา
นี่มา ย่างออกมาแล้วเนาะ เอาสิพากันมาเบิ่ง นี่ แต่ละปีเพิ่นจะจัดงานบุญอยู่นอกนี้เด้ทุกคน แบบมีห้านขายเครื่องเต็มเลยอยู่แถวนี้ ที่นี่เนาะ อันนั้นก็เป็นรถทัวร์ต่างประเทศมาเที่ยวเนาะ
รถท่องเที่ยวแบบว่า
แล้วก็ได้หลายคนมาย่างออกกำลังกายอยู่นี่ อยู่บ่อนเดินนี่เนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเดินธาตุหลวงเนาะทุกคน กว้างกว้างแล้วก็เป็นบ่อนที่เขาจะมาขี่รถถีบขี่รถจักร ขี่รถใหญ่เหียนรถใหญ่แรกๆเนาะ คนมาออกกำลังกายแบบผู้เฒ่าผู้แก่สินะ ฟ้าก็มืดครึ้มฝนก็เริ่มฝอยๆลงมาละ ฮะฮะ ตามให้ได้ตามให้ได้ <laughs> ออกกำลังกาย เป็นออกกำลังกายแต่ละมือเนาะ โอ้ย
ของเรา
ทางนั้นก็มาเตะบานมาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่แหละ เพราะมันเป็นเดินกวางเนาะทุกคน
ไปเดินกวาง
นี่
ตอน
ฝนก็เริ่มตกละ
นั้นเมื่อกี้รถไฟฟ้าเนาะบ้านมันโยนถึงใส่แล้ว
ฟ้าก็มืด
โตเที่ยวบ่มีแฮง
แต่ว่ามื้อนี้ฝนเริ่มสิตกละคนก็เริ่มเพิกเพิกแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าฝนมันเริ่มมืดมาแล้วทุกคนเบิ่งสังเกตเบิ่งฟ้ามืดครึ้ม ว้าวอ่ะ ว้าว
แม่ นั่นน่ะว้าว
ตอนนี้ก็
เป็นเวลา
5:30น้องลี่จะเลิกโรงเรียนประมาณ6:30นี้อีก1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราสิเลาะๆแถวนี้ค่ะ
ลาลาลา ลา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  ย่อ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 ย่
มันอยู่มาเบิ่งพี่ไปเบิ่งเพิ่นบินอันนั้นหน่อยนึงไป
มันเบา
ตรงนี้เขาก็ทิมสะเลย โอ้เตะบาน เบิ่งเพิ่นเตะบาน ว้าว เบิ่งอันนี้นะ บ่เคยเห็นเลยทุกคน
เป็นเบา
ว้าวว้าวคือหย่นเลย คือใหญ่แท้ <laughs> ฮะตัวอีหยังอ่ะนะ เบิ่ง ว้าว ไม่เคยเห็นเลย ก็เคยเห็น ปกติอยู่บ้านนอกคือเอาแต่ถุงยางมัดหิ้ว <laughs> แบบนี้ไม่เคยเห็นค่ะ
โอ้โห
บรรยากาศอยู่ที่เวียงจันทน์เด้อทุกคนเด้อตอนค่ายแรงนี่เพิ่นก็ออกกำลังกายแบบนี้
ฝนตกแล้ว
ไปฝนตกมาแล้วเด้มาแท้ๆละ เบิ่ง ไปไปฝนตกแล้วไป
เหลือวะน่ะ เหลือ ในฝน
มื้อหน้าจึงมาออกกำลังกาย
ยังบอก
มาย่างมานี่เลย
จะบอกได้ว่า
มาเด้อมาเด้อ
เอาเครื่องปรับเก่าพวกนี้
มีอยู่ มาได้ ฝนตกเลย
อู้
เพิ่นก็เริ่มเมียนฮานแล้วเด้อเพราะว่าฝนตกมาแล้ว เพิ่นเริ่มปิดละฝนตกขายแอปเข้า
นี่เขา
ขายยุกกวดกลับแล้วบ่มาฝนตก <laughs>
ใครที่แท้
มาเด้อมาเด้อ อยู่ฟากนี้ก็เป็นบ่อนย่างลิ้นเข้าไปในก็เป็นบ่อนไปเฮ็ดบุญเนาะทุกคน ออกมาทางนี้ก็เป็นบ่อนขายเครื่องขายอาหารขายของกินอยู่ฟากเบื้องนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอารถก่อน รถเฮาจอดไว้อยู่พูนอยู่ฟากนั้นมันอยู่มาพี่
มันตกแล้ว
ทีนี้จะเป็นทางโค้งเด้อนี่อย่าเฝ้าไปเด้อ คนเริ่มมาแล้วเด้นี่เนาะไม่อยู่ไม่อยู่ คนเริ่มมาละ
แล้วก็เลยมีหาอะไรอ่ะ
ไปไปมาได้มาได้ หยุดหยุดหยุดมันเย็น
นั่นแหละ
ตลาดธาตุหลวงเมื่อกี้ทำมาคนยังบ่หลาย
น่า
นี่นี่นี่น้ำนะ
แล้วก็แต่ละร้านก็
โอ้ บอเป็นไอ เจ้าอีว่าฮอนดอกนะ
ยังพอเลย
ไป เลาะแล้วเราเด้อทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มมา แต่ว่าฝนฟ้าลมมาแล้วทุกคนเบิ่งแต่ว่าสิไปฮับน้องลี่ก่อนเด้อทุกคนเด้อสิไปหาน้องลี่อยู่โรงเรียนเนาะ
เต็มใจเลย ใจคออยู่
ซื้ออันนี้อีกแล้วเนาะ เบิ่งมันอยู่จับก่อนเออ ทางที่เมียสัตว์เพิ่นนี่เอาไปฝาก นี่เอาไปที่เงินตัวนั้น
ฮะ
นี่เอาไปทิ้งแก้วเพิ่นทำไป ตอนนี้มาท่าน้องลีอยู่โรงเรียนน้องลีเนาะ
แม่
ตอนนี้เป็นเวลา
6 โมง
6:18 เพราะว่าอยู่นอกหันฟ้าลมฝนเกือบสิตกเนาะทุกคน
ทำไมปีบ่ได้ยิน
ตอนนี้ก็นั่งท่าอยู่ทางในนี่ นั่งท่าอยู่ทางในโรงเรียนน้องลี
เย็นแห้ง
จอดรถไว้ข้างหลังแล้วก็ย่างเข้ามาน้องลีอีกประมาณ12 นาทีก็สิเลิกละ ถ้าอีกจักหน่อยย่านแต่ฝนสิหำหัวบัดเมื่อเนาะ
แต่เขาไปบ่ได้เลย
นี่
มึงเป็นบรรยากาศ
บรรยากาศที่โรงเรียนค่ะ
เงียบมาก
นั่งท่าอีกประมาณ10 ปลายนาทีเนาะทุกคน
ใช่
นี่น้องลี่มาละเมื่อบัดนี้ ไปมาอย่าดื้ออย่าดื้อ ฝนสิตกนี่แหละ ฟ้าลมฝนตกยิบๆแล้วพากันมา ไล่อยู่ ตอนนี้เขาเจ้าหาก็เลิกโรงเรียน 6:30เบิ่งได้รถเขาได้ ที่ได้รถ ฝนตกพากันแข่งฝนมาเนาะ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลย นี่มืดละ ตอนนี้7-8 โมงแล้วหน่อย7 โมงวะ7 โมงปลายเนาะทุกคนก็มาหากันมาฮอดเมื่อกี้นี้ลากซี่มาเนาะ เด็กน้อย2 คน ก็ไปส่งน้องลี่อยู่โรงเรียนแล้วก็พากันไปนั่งอยู่อันพระธาตุหลวงแล้วก็ พอดีฝนฟ้าลมฝนตกแล้วพากันฮีบมาท้ายโรงเรียนน้องลี่แล้วก็พากันมานี่เนาะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องรถก็ถึงเรือนแล้วเดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย เด็กๆบ๊ายบายเด็กๆเด็กเฒ่า